สวัสดีทุกท่านนะนี่เราอยู่กันในเกม WWE 2K25 นะผมวันนี้เรามาอยู่กันในแมตช์ตามคำขอนะผมจากช่อง natkhammingaming นะผมเนี่ยเขาบอกว่าอยากดู วัลคิเรียนะผมกับ จูเลียนะผมนี่นะจูเลียนี่ก็เป็นตัวละครที่ผมดาวน์โหลดมานะผมจริงๆมันเป็น DLC แหละแต่ว่าผมไม่ได้ซื้อไงนะ ผมก็ไม่ได้รู้ผมก็ไม่รู้ด้วยว่าราคามันเท่าไหร่นะแต่ซึ่ง DLC ผมก็ไม่ได้สนใจอยู่แล้วแหละผมก็ไม่ได้ซื้ออยู่แล้วนะผมเล่นเฉพาะตัวละครที่มีนะผมอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยที่ตัวละครบางตัวไม่ตรงปกนะผมอ่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะผมนี่ครับผมจัดเป็นแมตช์ชิงแชมป์อินเตอร์คอนติเนนทัลไปเลยนะผมนี่ ผมจะเล่นเป็นวัลคิเรียนะผมนี่ ตัวละครนะโอ้สวยทั้งคู่นะ อยู่กันในศึก SmackDown นะผมยุคปัจจุบันนะ
The following contest is
SmackDown ภาคนี้มีทั้งหมด
and is
3 SmackDown นะผมมีSmackDown ปกติแล้วก็แบบ Trinity นะผมSmackDown กบฏนะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็น SmackDown เก่าเลยสมัยที่ว่าเป็นกำปั้นนะผม ชูออกมานะหน้าบนข้างหน้านะ หน้าทางประตูอ่ะ มาเปิดตัวมาคนแรกครับผม เจ้าของแชมป์อินเตอร์คอนติเนน ทัล
It's a big-time opportunity, Byron, as the title will be on the line here.
ไม่ใช่ นี่โอ้ อ๋อเอาผู้ท้าชิงเปิดก่อน
You're right, Michael. And judging from the response on social media heading into this match, we're likely to see a new champ crowned
แหมจูเลีย ครับผมนี่ แหม อันนี้ ก็เป็นตัวละครที่ มีคนออกแบบมานะผมนี่ใส่
here tonight.
จริงๆนี่ถ้าเกิดว่าซื้อมานี่มันจะไม่ใช่อย่างนี้นะ แหมนี่เอาท่าเปิดตัวใครมาใส่เนี่ยอาสึกะมาเนี่ย ท่าเปิดตัวของอาสึกะมาเนี่ยมาใส่ นี่ แหมแต่ว่าหน้าตาเหมือนนะพอได้ นะครับ อันนี้ยังพอได้อยู่แต่ถ้า เกิดว่าเป็นเพนตะ
A woman who has elevated her game.
นี่ยิ่งหนักเลยนะผมเพนตะหน้า
She knows it will take her very best to walk away as champion.
ไม่เหมือนเลย <laughs> สร้างออกมาไม่เหมือน เลยนะผมคือ แหมเพนตะไม่อยากโหลดเลย <laughs> นะครับ แหมนี่ เนี่ย โอเคหน้าตาตัวละครเหมือนก็พอได้นะ แต่ชุด
Woo!
ไม่รู้เหมือนหรือเปล่านะ
Woo!
<laughs> มาแล้วครับผม
Woo! The hell's wrong with you?
วัลคิเรีย
Stop it. I can't help it, Corey.
นี่
Lyra's exciting to watch. Whoa!
ภาคนี้มี2 เวอร์ชันนะผมเวอร์ชันหนึ่งจะเป็นปี
Please stop.
2024 นะผมสมัยที่ได้ เป็นผู้ท้าชิงนะQueen of the Ring นะ อันนั้นก็เป็นชุดที่ว่า แต่งแบบ
Lyra possesses amazing technical wrestling abilities, which have worked great as equalizers against tougher opponents.
เกงขา ยาวเนาะเสื้อแขน ยาวนะใส่ เป็นแบบรัดกุมนิดนึงเพราะไปปล้ำที่ซาอุดิอาระเบีย
And Lyra has used those skills to slay some of the biggest names in
นะผมนั้นต้อง ทำตามมาตรการบ้านเขา เนาะ
WWE, like Iyo Sky and Becky Lynch.
อันนี้ชุดธรรมดานะผมเอาแบบเซ็กซี่เลย เนี่ย นี่คนดูเปิดตัวมาคนดูร้องวู้วู้ครับผม
A woman who has called herself the Celtic Goddess of War. We've already seen Valkyria forge herself in battle.
เป็นไง นี่
Something tells me that tonight's match will sharpen Valkyria's blade
วัลคิเรียนะ ผม จะเล่นเป็นตัวนี้แล้วครับ
even more.
นี่ แหมเปิดตัวนานด้วยเป็นไง เป็นแชมป์อ่ะต้องเปิดตัวนานหน่อยนี่ มา Intercontinental Champion นะ เดี๋ยวผมจะข้ามไปเลยแล้วกันนะผมตอนที่ว่าเขาประกาศแชมป์นะ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลา Intercontinental Champion
The Women's Intercontinental title up for grabs tonight.
อ่ะคุมเข็มขัด กรรมการใครเนี่ยกรรมการไม่รู้จัก นี่ครับจูเลีย
Big match here as we see the Women's Intercontinental title up for grabs.
ผมไม่เคยดู NXT ด้วยนะผมก็ไม่รู้ว่าจูเลียตรง ปกไหมแต่ว่าวิ่งมาใส่แล้ว
Well, the Men's Intercontinental Championship has often been viewed as the workhorse title,
โอ้ โห ดู แหม ตรงปกหรือเปล่าก็ไม่
and this one's also earning that same reputation.
แน่ใจนะผม แต่ว่าพอเห็น รูป
With the women's division this deep, that's not at all surprising, Corey.
นะผมมา บ้างนะนิดๆ หน่อยๆนะแหม NXT ไม่ได้ติดตามเลยนะ
Down with a face buster.
แต่ผมไปหาดูใน YouTube เนี่ยผมเห็นมีลงเพลงเปิดตัวไปนะ
Lyra Valkyria is dead to rights.
6 เดือนที่ แล้วนะ โอ้โห เดี๋ยว โดนหนักเลยมาถึง
Oh, ripping into a DDT. Got out of the way that time.
น้อง ไลล่าโดนหนักไลล่าวาคาเรียโดนหนักเลยโอ้โห
Ooh, what a forearm club.
เอามาถึงโดน
Sent out of the ring the hard way.
โดนยำใหญ่ โดนยำใหญ่เลยมาถึง
Stepping out of the ring here. Uh-oh, this is just vicious.
โอ้ย
Stomping the arm.
โดนกระทืบแขน ยังยา จ้ายายา
Fends it off. Good counter.
เฮ้ยหนีก่อน อันตรายอย่างงี้ ไม่อันตรายเล่นหนักเล่นใหญ่จริง เล่นไม่เลิก เอ้าเฮ้ยอะไรกรรมการเลย นี่มันเป็นกรรมการเป็นอะไรผมไม่อยากจะยืนใกล้ๆเดี๋ยวเพราะอย่างเงี้ย
A quick reversal from her.
ผมไม่อยากจะยืนใกล้ๆกรรมการเลยเวลาเล่นนะมันเป็นอย่างเงี้ยตลอดเลยไม่รู้เป็นไรนะกรรมการแปลก กรรมการเหมือนกรรมการโกง อ่ะ
Right on the mark. Oh!
บางทีก็เข้าข้างเราบางทีก็ไปเข้าข้าง NPC ด้วยกันนะแหมแปลกใจ
Ah, look at this. An arm breaker.
กรรมการเป็นอะไรกรรมการ แหมว่าแล้วขอสักทีดีมั้งเฮ้ย มาดิ เกี่ยวคอนี่ไง
Oh, sent flying.
ลง ลงไป หลบข้างล่าง
Oh, boy.
แหม ขึ้นมาตบ
I don't know if you want to make the champ look like a chump.
เวียง โดน ถีบ
Nice drop kick. Our champ is looking slightly rattled now.
เฮ้ยโทษ
She knew what she was in for tonight.
คอส บอดี้
She came prepared for this.
มานี่เลย ขอเล่นหนักหน่อย เล่นใหญ่ หน่อย
Being set up in the corner for something. In full control here.
หน้าแทก
Face first in the turnbuckle.
เป็นบัคเกิล ไปอีกฝั่งหนึ่ง
No.
ตบ
Oh,
กระทืบนี่
kick. Right to the gut.
ตั้งหลักไกลๆหน่อย
Lyra Valkyria is always on the hunt, always looking to ascend here in
มา วิ่งเอาไปชาร์จ ถีบ เข้าไปเต็มๆนี่ไง
WWE. Yeah, but that sort of tunnel vision could easily come back to bite Lyra, Cole. When you have a singular focus like Lyra does, it's only a matter of time before it's used against you and you become the hunted.
ฮะมีท่าโดดเชือกด้วยเหรอ ไอ้ แน่ โอ้ยมีให้ เล่นด้วยนี่มา วันนี้นี่ เอาโดดไอ้โดดหลบไม่ทัน โดนทีบ <laughs> อันเนี้ยทัน โดนก็ทีบทันครับผมแต่เราหลบไม่ทัน อะไรละโดนพลิกกลับมากด โอ้โหติดเชือกเกิน
Looking to end this. The schoolboy!
จูเลียติดเชือกเกิน
Just toying
โอ้โหดูเตะแล้วเรียกลุก <laughs> หยามเหยียด
with their opponent right now, having fun at their expense.
หยามอะหยามเกินไปแล้วมันจะหยาม เกินไปแล้ววันนี้ดิ
Gets herself out of harm's way.
จะหยามเกินไปแล้วนะ
Oh, what a hurricanrana!
กระทืบ หยามเกินไปแล้วนะวันนี้เซ
Man.
วันนี้หยามเกินไปแล้วมันจะหยาม เกินไปแล้วนะฮะ
Gripping the jaw.
หยามเกินไปแล้ววันนี้
Goodness, that's insulting. That was a vicious display. You can almost see the disdain in their eyes.
นี่แน่หยาม เหยียดเหรอ
The challenger looking fairly run down at this stage.
ฮะ ตบหน้าเลยเหรอเตะ
And now is the time to dig deep, to start tapping into your stamina reserves.
ตบ เอาโดน
Trading counters here.
อย่า ยุ่ง combo ไม่ใช่ combo ดิเป็น signature แหม
Leg lariat.
เก็บไว้ก่อนเลี้ยงไพ่ไว้ก่อน ยังไม่อยากจบตอนนี้ มา เดี๋ยวแมตช์มันสั้น
She gets taken into the corner, needs to get out. Sending her up on the top rope.
ขึ้นไป เอาโดนถีบโอ้โห
Valkyria gets countered.
ไอ้เราก็เลี้ยงทีไรก็โดนทุกทีเลยนี่ขึ้นเชือก
Valkyria retaliates. She's looking to go top rope here. From the top.
โดนเอ้า
Ooh. Valkyria keeps her head.
อย่า ยุ่งนี่แหละ
Nice running crossbody. Lyra Valkyria thinking big.
ขึ้นเชือก มีท่าอะไรด้วยท่าไม่ตายท่าไม่ตายบนเชือกก็มีฟอกสโอ้โห ฟอกสเปซ
Did the champ just finish the job?
โอเคเลยสุดยอดเลยฟอกสเปซ แต่ใส่ตอนนี้กดไม่ได้สักทีเชื่อผม ไป
With tremendous force.
<coughs> นี่มา
Boom.
จับขึ้นมายก เข้าไปดิ
Being placed onto the top rope.
จะเล่นบน เชือกแหมเมื่อกี้นี้ยังกดไม่ทัน เลยมา
This game's about winning at any and all costs.
ไม่ใช่กดไม่ทันหรอกโดนแก้ได้นะ
This competitor knows exactly what they want to do.
จูเลียแก้ได้
Perched on the top rope.
จับยก โอ้ปุ๊บเหล็ก
Here it is.
เต็มแรงไอ้ แต่เขาเล่นท่าโดดเอ้า มีไม่โดดเข้าเชือก มีนี่หว่า เล็กดอกโอเอา เก็บฟรีเลย มาใกล้หน่อย เออ นี่จะลองดูหน่อย ขอลองท่าหน่อย เอาโอเคยืนพอดี ยืนก็ดี เอาเดี๋ยว
Moves from the ring to the outside.
โอ้โหเราก็ไม่น่าลองอะไร แปลกๆเลย
Top rope. What a hot shot.
ใครจะไปรู้ว่าถ้ายืนแล้วมันทำอะไรแหม
Headed out of the ring, but the count is looming.
ใครจะไปรู้ว่าไม่มีท่า โจมตีตอนยืน
Able to slip away.
พอเอาโอ้โห
Headbutt. Boom.
ไปพอดีเป๊ะกับเขาอีกถีบหน้าไม่ต้องมายุ่ง อย่ามาจับหนูนะนี่รู้จักไหมหมูเด้งอ่ะอย่ามาจับหนูอะไรเนี่ย <laughs> เล่นมุกไร อัดเข้าไปเนี่ยเอาจอไม่พังแหม อันนี้ดิ รู้ป่ะตรงนี้มันพังได้ฮะรู้ไหมตรงนี้มันพังได้นี่เป็นไงเราเป็นรอยไปแล้วครับตรงตัว
Colliding with a barricade.
S นะฮะ
Ascending to the top rope.
มา
From the top.
กระโดด ทิ้งศอก
You got to be kidding me.
โอ้ย
From up top, right onto the target outside.
อยู่ทำไมเราหนีเลย
That is kicking things into a whole new gear.
แล้วเมื่อกี้กรรมการ ทำอะไรไว้วันนี้กรรมการ <laughs> กรรมการเมื่อกี้ทำอะไรไว้วันนี้
Lyra Valkyria powering up her opponent.
ปั่นไส้เมื่อกี้ทำอะไรไว้ปั่นไส้ขอที
Way. Champ close to ending it here. She leaves the ring, but she can be counted out here.
เออ หนี ก่อนหนีก่อนหนีก่อนหนีโอ้ยอย่ายุ่งอย่ายุ่ง อันนี้ กิ๊กล้างแค้น กรรมการเฉยๆจะมายุ่งทำไมนี่
Oh, gripping the jaw. My goodness, that's insulting.
มา
She's being prepped for something.
ไม่ต้องห่วง มันทันอยู่แล้วมา
Boom! And a big boot.
แหมแค่นี้สะสมทันอยู่แล้วนะผมเท่าไม่ตายแหม เอาลุกเหลือกรรมการไวแท้สมหน้า
She's making her way to the top turnbuckle.
ไม่อยากอยู่ใกล้กรรมการนะผมอยู่ใกล้พอดีเลยเป็นเรื่อง
Launching through the air and connects.
ทุกทีเลย แหมเอาวอลโคเลียครับ
The airtime, the fearlessness.
เหนื่อยซะแล้ว
What a ridiculous maneuver to the outside.
เดี๋ยวนะพักก่อน พักให้วงแหวนในบนหัวมัน ขึ้นกันเต็มกัน
She goes back into the ring.
เออ เร็วเร็วเร็วเต็มเร็วเร็ว เร็วไว้รีบรีบ ของรีบใช้ <laughs> ของต้องรีบใช้
And now Lyra has the momentum.
อ่ะ เอาเฮ้ย
Full focus from Lyra Valkyria.
โดน รวบ
The champ's slowing down some now. Yeah, but this far into the match, you can't help but be impressed by the relative resilience.
แพ้ไม่ได้ แพ้ไม่ได้ <laughs> แพ้ไม่ได้เฮ้ย เราแพ้ติดกันมากี่แมตช์แล้วเนี่ยตั้งแต่เล่น ผัก
Able to save herself there.
จุ้งอะไร <laughs> นี่แน่มาเลย มันนี่ได้จูเลียอยากเป็นดาวรุ่งเหรอมา
Valkyria has something brewing.
เจอดาวลูกไก่เลยนี่แน่ นี่เจอแม่
Oh, man, that landing didn't look good.
นกน้อยหน่อย
Oh.
ไลล่าวาคเลียนะผม เ วลาเรียกแม่นกน้อยนะเพราะเวลาเปิดแกะเปิดตัวเธอชอบใช้
Steering clear there.
มีปีกนกนะนี่
And now she's unleashing an onslaught of offense.
เมื่อกี้มัวแต่พูดพร่ำนะแหมเกือบโด <laughs> นเล่น
Yeah, she's definitely having a hot streak right now. And she's taking another shot above the shoulders.
กระทืบ ขออีกสักทีมา
<laughs> Oh, here we go. This is raw power.
นี่เนี่ย ยัง
Up and down hard.
เจ้าท่าเมื่อกี้นี่แหละปิดฉากไปเลยมา
Lyra diagnosing her target.
ท่าที่ใส่ กรรมการเมื่อกี้ จบแน่นอน
Lyra Valkyria powering up her opponent.
กดนับด้วย เรียบร้อยจบไหม
Connects. Perfect execution by the champion.
เดี๋ยว อ๋อปะโถเราเลื่อนอนาล็อกผิดฝั่งแหม
Cover.
1 2 3จบครับผมโอ้ <laughs> วันนี้พาวเวอร์คเรียชนะนะผม
That's it. The champ stays the champ. Here is your winner, and still
ป้องกันแชมป์ได้นะ
Women's
นี่ก็เป็นแมตช์นะผมที่ถูก request เข้ามานะผมโดยพี่นัท natkhammingaming นะผมก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะผมที่มา
So she succeeds in defending her title tonight.
ทำให้ผมมีคอนเทนต์มาเพิ่มนะผมนะฮะแหม นะแบบใครที่อยากจะดูนะผมเกมเก่าๆนะผมแบบเกมSmackDown vs Raw นะผมก็ลองไปดูกันได้นะเขาก็มีทั้งรายการเอามาสดบท GM นะผมแล้วก็มีNo Mercy เนาะเป็นเกมนะเก่าๆยุค Famicom นะผมเอามาเล่นให้ดูแล้วก็ยังมีพวกเกมฟุตบอลอะไรพวกนี้อีกนะฮะ สามารถจะไปดูกันได้นะผมนะ ช่องนี้เลยนะผม นี่ครับไปติดตามกันได้นะช่องก็ แหมก็ถือว่าดีอยู่เหมือนกันนะผมตัวละครอะไรพวกนี้เขาสร้างเองหมดเลยนะเขาเก่งอยู่เหมือนกันนะโอ้สร้างมาเยอะขนาดนั้นเป็นผมยังขี้เกียจเลยอารยาสร้างเป็นชั่วโมงนะผมยังขี้เกียจเลยนะโอเคก็ หมดเวลาแต่เพียงเท่านี้ผมเจอกันใหม่ครั้งหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับผมไปแล้วครับ